Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับถ้าฟังตรงวันน่าจะเป็นวันศุกร์นะนะวันนี้นะครับ ก็หยิบหนังสือเล่มหนึ่งของนักเขียนคนโปรดนะครับ หนังสือชื่อว่าสิ่งที่เคยมองแต่ไม่เคยเห็นของคุณหนุ่มเมืองจันทร์นะครับ หรือผมเรียกว่าพี่ตุ้มก็แล้วกันนะครับ ก็เอามารีวิวให้ฟังนะ ก็เล็งไว้ตั้งนานแล้ว วันก่อนมีโอกาสเดินไปร้านหนังสือ ก็เลยจริงๆพี่ตุ้มเนี่ยประกาศในในเฟซนะแต่ว่าตอนนั้นลืมสั่งนะไม่งั้นได้ลายเซ็นด้วย ก็ไม่ได้สั่งพอไม่ได้สั่งเสร็จปุ๊บก็รอให้วางจำหน่ายในร้านหนังสือวันก่อนมีโอกาสไปเดินก็เลยหยิบซื้อมา แล้วก็เช่นเดิมนะอ่านรวดเดียวจบนะครับ เพราะว่าเป็นข้อเขียนที่ผมชอบนะครับ เป็นธีมหนังสือก็ตามชื่อเนาะคือเรามองแต่เราไม่เคยเห็นนะครับ มองกับเห็นต่างกันยังไง มันต่างกันตรงที่เราไม่ได้ใช้ความคิดนะอย่างที่เรามองไปเห็นไปทุกอย่างไปหมดเลยอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไร แต่ถ้าเห็นเนี่ยคือคือใช้ความคิดกับสิ่งนั้นนะครับ ก็หนังสือเป็นเรื่องเล่าเช่นเดิมนะครับ พี่ตุ้มก็จะมีบทเรียนมีประสบการณ์ มีการอ่านเจอในหนังสือเล่มนึง แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังอะไรเงี้ยนะครับ ผมคัดเลือกมาแล้วกันนะ จริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมประทับใจนะ คือพี่ตุ้มเนี่ยไปอ่านหนังสือชวนม่วนชื่น แล้วจริงๆผมเคยได้รีวิวแล้วเพราะผมได้รับหนังสือเล่มนั้นมา แล้วก็เอามารีวิวในพอดแคสต์แล้วด้วยนะครับ แต่ว่าชอบเรื่องอิฐสองก้อนนะ ขอพูดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ชวนม่วนชื่นเนี่ยก็คือเขียนโดยพระอาจารย์พรหมนะ ท่านอยู่ต่างประเทศนะ เป็นคนชาวต่างประเทศแต่ว่ามาบวชเป็นพระนะครับ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยท่าน ก่อกำแพงด้วยอิฐประมาณ หนึ่งพัน ก้อนนะ ปรากฏว่ามันมีสองก้อนที่ท่านก่อผิด มันก็เบี้ยว แล้วท่านก็รู้สึกหงุดหงิด แล้วอยากที่จะรื้อกำแพงนั้นทิ้งนะครับ จนลูกศิษย์คนหนึ่งมาบอกว่ากำแพงสวย ท่านก็บอกว่ามันจะสวยได้ไงไม่เห็นสองก้อนที่มันบิดเบี้ยวหรอนะครับ ลูกศิษย์คนนั้นบอกว่า ถ้าจะรื้อเนี่ยเสียดายอิฐอีกเก้าร้อยเก้าสิบแปดก้อนที่ตรงและสวยงามนะ แปลว่าพระอาจารย์พรหมเนี่ยท่านเคยมอง ทั้งหมดเนี่ยแต่ท่านไม่เคยเห็นนะครับ คือพูดง่ายๆว่า ท่านไปโฟกัสเฉพาะไอ้ก้อนที่มันแย่นะครับ ท่านไปโฟกัสเฉพาะสิ่งที่มันผิดพลาด แต่ท่านไม่เคยเห็นไอ้ไอ้ ไอ้เก้าร้อยเก้าสิบแปด ก้อนที่มันดีงามนะครับ ก็เปรียบเหมือนชีวิตเราเนาะชีวิตเราเนี่ยมันก็มีอะไรที่มันไม่มีใครหรอก perfect นะครับ มันจะมีอะไรที่ผิดพลาด แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเราไปโฟกัสที่ผิดพลาดเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตเราแย่ มันมีไอ้สิ่งที่ดีกว่านั้นเยอะแยะเลย แต่เรามองข้ามมันไป อันนี้ก็เป็นบทเรียนอันแรกนะครับ กับอีกเรื่องนึงอันนี้เป็นเรื่องที่จะเรียกว่าใกล้ตัวผมนะครับ ใกล้ตัวผมคือเป็นเรื่องของร้าน ขายข้าวแกงนะครับ เหมือนอาหารตามสั่งข้าวแกงเนี่ย นะของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตทุกคนที่เป็นคนนักนักศึกษาหรือศิษย์เก่าธรรมศาสตร์น่าจะรู้จักถ้าถ้าอยู่ในยุคที่ไปเรียนที่รังสิตเนี่ยคือร้านน้องแอมนะครับบอกร้านนี้เปิดมากว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับ เป็นร้านขายข้าวแกงนะครับมีกับข้าวประมาณ สี่สิบ อย่างแล้วก็อร่อยและถูกนะ แต่ point ของร้านนี้เนี่ยก็คือพี่หญิงเนี่ย เป็นเจ้าของร้านรุ่นที่สองนะสืบทอดกิจการมาจากคุณคุณแม่เนี่ย พี่หญิงเนี่ยยืนอยู่หน้าร้านตลอดเลยนะประมาณ ยี่สิบ ปีละนะครับ คราวนี้ คนอื่นจะไม่ได้เรียกแค่ร้านน้องแอมนะครับเขาจะเรียกว่าร้านน้องแอมข้าวพอไหม เพราะว่าพี่หญิงตักข้าวเนี่ยตักแล้วเนี่ย พี่หญิงไม่ได้กักว่าจะเอากำไรสูงนะตักแล้วจะแบบจะถามว่าข้าวพอไหมถ้าเกิดไม่พอเนี่ยจะเพิ่มให้ทันทีนะครับคือไม่ได้มองลูกค้าเป็นลูกค้านะแต่มองลูกค้าเป็นลูกหลานนะผมชอบคำนี้นะครับคืออยากจะช่วยเหลือนะครับแล้วจริงๆมันไม่ใช่แค่ช่วยแค่ข้าวนะ คือพี่หญิงเนี่ยเขาเป็นคนที่ จะเรียกว่า ดูสังเกตรายละเอียดอะนะครับดูแล้วว่าถ้าบางคนเนี่ยดูท่าทางไม่มีเงินกินข้าวพี่หญิงเลี้ยงเลยนะคล้ายๆเป็นให้ทุนการศึกษาอารมณ์แบบนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ว่าเออจะเอากำไรสูงสุดอย่างเดียวนะครับแต่เป็นคนที่ที่ มีจิตใจที่จะให้อะนะครับ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วในเชิงธุรกิจเนี่ยมันสบายๆเลยเนาะแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งบริการอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าพี่หญิงเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขาอยู่หน้าร้านแล้วเขาชอบนะเขาจะได้ช่วยน้องนักศึกษาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาได้ เขามีเคสให้ฟังเยอะแยะนะครับเช่นเขาเริ่มเห็นนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยกินข้าวหมูยอชิ้นเดียวแล้วไม่มีตังกินข้าวเนี่ยก็จะไปนั่งคุยด้วยเลย แล้วก็พอคุยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยไม่ได้ให้เงินเงินนะแต่ก็ให้เป็นอาหารนะครับจะได้ไม่ต้องกังวลใจนะมีมีข้าวกินจนเรียนจบอะนะ คือแค่ฟังเรื่องนี้ก็จิตใจก็พองโตแล้วเนาะมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆนะครับ อีกเรื่องที่ผมชอบอาจจะเป็นเพราะว่าผมอินกับเรื่องกีฬาด้วยนะครับชื่อบทชื่อว่าจิ๊กซอว์ความหวังนะเรื่องนี้เนี่ยเขาเล่าให้ฟังถึงกีฬาสามเรื่องนะกีฬาแรกก็คือเรื่องนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่รวมตัวกันเฉพาะกิจก่อนอำลาสนาม คือจริงๆถ้าใครติดตามมานะ นักฟุตบอลเออโทษทีนักวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยเก่งมากนะต้องเรียกว่าเป็นเป็นทีมระดับโลกไม่กี่ทีมอ่ะประเทศไทยเนี่ยกีฬาเป็นทีมไม่ค่อยเก่ง เรามวยเนี่ยโอ้โหเราชนะเลิศเลยเนาะเทควันโดนะน้องเทนนิสเนี่ยไปคว้าเหรียญทองมาเลยเราสังเกตดีเหรียญทองที่เราได้จากกีฬาโอลิมปิกทุกเหรียญนะเข้าใจว่าทุกเหรียญเนี่ยกีฬาเดี่ยวหมดเลยนะยกน้ำหนักก็กีฬาเดี่ยวเทควันโดก็กีฬาเดี่ยวมวยก็กีฬาเดี่ยวใช่ป่ะนะครับแต่กีฬาทีมเนี่ยนึกไม่ออกเลยเนาะตกรอบแบบโอ้โหไม่ได้เข้าไปเล่นโอลิมปิกด้วยซ้ำแต่วอลเลย์บอลหญิงนี่อาจจะเป็นปรากฏการณ์เพราะว่าเราเราทำได้ดีมากๆนะครับคราวนี้จะมีชุดชุดหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มีอยู่มีอยู่ปีหนึ่งนะ เราไม่ได้ผ่านไปเล่นกีฬาโอลิมปิกเพราะว่าคะแนนไม่ได้ก็เสียใจกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟื้นกลับมานะครับแล้วก็เอาชนะทุกทีมได้นะครับประเด็นคือมันมีอยู่เขาก็เลิกเล่นกันไปแล้วนะเพราะว่าอายุกันเยอะแล้วแต่ว่า ช่วงโควิดเนาะทีมที่จะส่งไปดันติดโควิดถ้าไม่ไม่งั้นก็ไม่มีทีมส่งไป ก็เลย ขอร้องคล้ายๆขอร้องตำนานน่ะที่เลิกเล่นกันไปแล้วเนี่ยหกคนมารวมตัวในนามทีมชาติแล้วส่งไปครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ได้ซ้อมไม่ได้เตรียมตัวเลยแต่ทุกคนลุยกันลุยกันเต็มที่นะครับอันนี้มันก็คือ เขาบอกว่ามันเหมือนวอลเลย์บอลคือความฝันนะแล้วผมว่ามันจบเหมือนการ์ตูนเลยนะมันคือเหมือนกับในที่สุดก็กลับมาช่วยชาติแน่นอนคงไม่ได้ถึงกับแชมป์หรอกแต่ว่ามันก็เป็น one last time สำหรับการเล่นภายใต้ธงไตรรงค์ทีมชาติไทยนะครับ กับอีกเรื่องนึงคือทีมเลสเตอร์ซิตี้นะ ทีมเลสเตอร์ซิตี้ก็มีข่าวเอาไม่ใช่มีข่าวมีเหตุการณ์หนึ่งที่ประทับใจนะครับคือ เอ่อเลสเตอร์อยู่ในแชมเปี้ยนชิพก็คือลีกที่ต่ำกว่าพรีเมียร์ลีกอันหนึ่งอันนี้เกิดในปี สองพันสิบสอง นะครับคราวนี้เนี่ยอันดับ หนึ่ง สอง เนี่ยได้ขึ้นพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เนี่ยเขาเรียกต้องเล่นเพลย์ออฟนะครับ เลสเตอร์เจอวัตฟอร์ดครับนัดแรกชนะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นัดสองตามอยู่ หนึ่ง สอง แล้วนาทีสุดท้ายเลยฮะทดเวลาเจ็บจะหมดอยู่แล้วเลสเตอร์ได้จุดโทษ คือถ้ายิงเข้าไปเนี่ยได้เลื่อนชั้นเลย แต่ปรากฏยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าแล้วโดนสวนกลับแล้ววัตฟอร์ดยิงเข้าเลยวัตฟอร์ดได้เลื่อนชั้นทันทีเลยตอนนั้นเนี่ยห้องแต่งตัวทุกคนร้องไห้หมด แต่คุณต๊อป อัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาเนี่ยก็ร้องไห้นะซึ่งคนนี้ก็คือคือประธานสโมสรเลสเตอร์คนปัจจุบันเนี่ยนะครับ แต่เขารู้สึกว่าเป็นวันที่นักเตะเลสเตอร์มีความเป็นทีมนะ แสดงว่าเขาร้องไห้กันหมดแปลว่าเขารักสิ่งนั้นมาก ปีต่อมาคือเลสเตอร์เป็นแชมป์และขึ้นพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ แล้วต่อมาเราก็ทราบกันดีนะหนังสือไม่ได้เขียนว่าเลสเตอร์ได้ไปถึงระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยนะครับเรื่องสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนะซึ่ง เขาเขา เป็นตำนานนะเป็นเป็นผู้จัดการทีมระดับท็อปของโลกเลยนะครับคุมทีมแมนยูมายาวนาน แล้วก็เป็นเจ้าของ ตำแหน่งแชมป์นับไม่ถ้วนเลยเนี่ย เขาก็มีตอนนี้เลิกเลิกไปแล้วนะครับเขาก็ไปออกรายการของแกรี่เนวิลก็เป็นหนึ่งในกองหลังนักเตะทีมแมนยูเนี่ย เนวิลบอกเฟอร์กูสันเป็น ผู้จัดการทีมที่มีจิตวิทยาเก่งมากครับ นะครับ เขา เเขาเล่าถึงนัดที่แข่งกับสเปอร์นะสเปอร์เนี่ยนำนำแมนยูอยู่ สามศูนย์ ครึ่งแรก เขาบอกว่า ครึ่งพอเข้าไปในห้องพักเนี่ยเฟอร์กี้ก็คืออเล็กเฟอร์กูสันเนี่ยเซอร์อเล็กเนี่ยก็บอกกับนักเตะทุกคนว่าครึ่งหลังเนี่ยใครยิงประตูก่อนทีมนั้นชนะ นี่จริงๆมันยิงประตูก่อนทีมนั้นชนะได้ไงเขานำตั้ง สามศูนย์ ใช่ไหม ถ้าเกิดเรายิงก็ได้แค่ หนึ่งสาม ก็แค่ไล่มาเองแต่เขาใส่ความเชื่อลงไปในใจว่าขอแค่ประตูเดียวถ้ายิงได้ประตูก่อนคนนั้นชนะ นักนักเตะเชื่อฮะลงด้วยความมั่นใจ แล้วยิงได้จริงๆก็บอกตอนลงสนามเนี่ยเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมซึ่งเป็นอดีตนักเตะแมนยูตอนนั้นกลับไปเล่นทีมสเปอร์เนี่ยนะครับ เขาเห็นสายตานักเตะแล้วเขาบอกลูกทีมเลยนะเขาบอกว่าอย่าให้แมนยูยิงประตูแรกได้เร็ว ถ้ายิงเร็วเนี่ยเสร็จ ปรากฏว่าลงไป สี่สิบห้า วินาทีโดนเลย เกมนั้นแมนยูถล่มสเปอร์ไป ห้าสาม ครับ ใครยิงประตูแรกคนทีมนั้นชนะนะครับเขาบอกว่าสามโยงนี้สามเรื่องนี้ตั้งแต่เรื่องวอลเลย์บอลเรื่องเลสเตอร์แล้วก็เรื่องแมนยูเนี่ย ทำให้เราเห็นจิ๊กซอว์แห่งความหวังครับตามชื่อบทนะวันที่เราย่ำแย่มันเหมือนไร้ทางออกนะมองไปทางไหนก็แบบมืดดำหมดแต่เราต้องสร้างความหวังขึ้นมาเองนะครับ อาจจะรื้อค้นความฝันเก่าๆมาสร้างกำลังใจนะครับสรุปความล้มเหลวในอดีตเพื่อหากุญแจแห่งความสำเร็จแต่เราต้องมีความเชื่อนะ เชื่อว่าเราจะผ่านความดำมืดครั้งนี้ไปให้ได้นะครับแล้วภาพแห่งความหวังในชีวิตก็จะลอยมาให้เห็นนะครับเขาบอกความหวังไม่ต้องมีเหตุผลนะ ความหวังมีพลังให้เราสู้ต่อไปได้โหสรุปได้ ประทับใจเลยนะครับ กับอีกเรื่องนึงที่ผมชอบจริงก็ชอบทุกเรื่องนะครับแต่ชอบเป็นพิเศษแล้วกันนะครับคือความสุขจากการให้นะ คือพี่ตุ้มพูดถึงช่วงโควิดซึ่งเราเห็นความสูญเสียเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสูญเสียเรื่องทางด้านสุขภาพเนาะบางคนป่วยป่วยหนักอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจต่างๆนะครับ เราก็นอกจากเห็นความสูญเสียและสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือน้ำใจของคนไทยนะที่เราลุกขึ้นมาช่วยเหลือกันคนที่มีพร้อมต่างๆเขาก็ เขาก็พยายามช่วยนะครับเขาบอกว่าบางคนเนี่ยเป็นเศรษฐีนะเขาก็บอกว่าเขาดูข่าวแล้วเขาทนไม่ได้หรอกนะครับเขาก็แจกเงินเลยวันละ ห้าหมื่น นะฮะ คือแจกคนละร้อยหรือสองร้อยเนี่ยแจกหน้าบ้านเออไม่ใช่แจกหน้าบ้านนะเขาบอกว่าถ้าแจกหน้าบ้านกลัวคนมารอหน้าบ้านทุกวันนะครับเขาบอกว่าเขาผ่านทางพระเนาะให้เจ้าวาดวัดใกล้บ้านช่วยแจกให้ไม่มีกติกานะใครมาก็แจกทำบุญแล้วสบายใจหรือ คุณธนินท์เจียรวนนท์นะครับ ก็ ซี พี เป็นบริษัททำธุรกิจอาหารนะครับ ก็มีแจกข้าวกล่อง สอง ล้านกล่องเป็นเวลา สอง เดือน กระจาย สี่สิบ จุดทั่วกทมนะครับ หรือคุณตันภาสกรนาที คนนี้ก็ก็เราก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ สร้างศูนย์พักคอยตันปัน ก็คือศูนย์ที่ ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดที่ช่วยตัวเองไม่ได้อะแต่ไปโรงพยาบาลตอนนั้นโรงพยาบาลมันเต็มหมดจำได้ไหมฮะไปไม่ได้ ก็ลงทุนเยอะมากนะครับ ถามว่าถึง สิบ ล้านไหมก็บอกอย่าไปพูดถึงมันเลยนะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยต้องเกิน สิบ ล้านแน่นอนเลย เพราะว่ารองรับผู้ป่วยได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เตียงนะครับ มีแบบทุกอย่างนะครับ ระบบกรองอัดฟอกอากาศนะครับ ระบบฆ่าเชื้ออะไรเงี้ยต้องต้องเกิน สิบ ล้านอยู่แล้วล่ะนะครับเอ่อพวกนี้ก็ ก็ทำมาเพื่อการให้นะครับ เขาบอกว่าความสุขของคุณตันคือทำศูนย์แล้วไม่มีคนมาใช้บริการนั่นคือไม่มีคนป่วยนั่นเองนะก็ พอฟังแล้วก็อย่างคือคือเรื่องราวแบบนี้เป็นเรื่องราวดีๆอ่ะ เรื่องราวที่เราฟังแล้วเราแบบจิตใจชุ่มชื้นนะครับก็ก็ดีนะครับ อีกเรื่องที่ชอบนะฮะชื่อบทชื่อนวัตกรรมทำบุญนะครับคือพี่ตุ้มบอกว่าเวลาคนพูดถึงนวัตกรรมเนี่ยจะชอบคิดถึงสินค้าใหม่ที่มันว้าวมากๆ เช่น iPhone ของ Steve Jobs หรือรถยนต์ไฟฟ้า Tesla ของ Elon Musk หรือ Netflix อะไรแบบนี้บอกตัวอย่างแบบนี้มันดีนะแต่มันทำตามยากนะครับคนที่เป็น เอส เอ็ม อี ไม่มีเงินทุนหรือไม่ได้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีเนี่ย ได้แค่ว้าวแต่สุดเอื้อมอ่ะก็คือไม่รู้จะทำอะไรนะครับ พี่ตุ้มกลับบอกว่าผมชอบตัวอย่างง่ายๆที่ไม่ต้องประดิษฐ์ประดิษฐ์ใหม่แต่พลิกมุมคิดนิดเดียวกลายเป็นสินค้าขายดีนะครับ ก็ในหนังสือก็เลยมีตัวอย่างให้ให้ให้เห็นนะครับเขาบอกว่าสินค้าสองตัวใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะตัวแรกคือแบรนด์ซุปไก่ หลายคนคงรู้จักแบรนด์เนาะก็คือมันเป็นสินค้าแนวๆแบบคนซื้อไม่ได้กินคนกินไม่ได้ซื้อ ส่วนใหญ่เราจะซื้อแบรนด์ไปแบบมอบเป็นของฝากยอดนิยมนะเช่นไปเยี่ยมคนป่วยไปให้ผู้ใหญ่ในช่วงปีใหม่ แล้วแบรนด์เนี่ยจะขายดีในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเวลาขายเนี่ยขายเป็นตะกร้าเลยหรือไม่ก็ขายเป็นแพ็คใหญ่ๆมันไม่มีขายปลีกเป็นขวดๆนะเพราะนั้นเวลาเราอยากจะกินมันก็ไม่ไหวไหมจะแบบซื้อทีแบบโอ้โหมันเยอะขนาดนั้น คราวนี้เขาบอกว่าผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งของ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเป็นคนชอบดื่มแบรนด์แช่เย็นตอนเช้า คือเขาบอกคือไหนสังสรรค์หนักเนี่ยตอนเช้าต้องดื่มแบรนด์เย็นๆวันไหนไม่ได้กินมาจากที่บ้านเนี่ย พอลงไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ไม่มีขายเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย ให้ลูกน้องลองเอาแบรนด์มาขายเป็นขวด แช่เย็นให้เห็นชัดๆที่เคาน์เตอร์เลย ปรากฏมีคนทดลองชิมเยอะมากครับ แล้วภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยก็เป็นสินค้าสุขภาพอยู่แล้วนะ ถ้าจะต้องซื้อเป็นแพ็คเนี่ยมันหลายร้อยไม่มีใครซื้อไหวแต่พอขายปลีกเป็นขวดขวดเนี่ย คนทดลองนะแล้วขายดีมากครับ มันตอนสุดท้ายกลายเป็นช่องทางขายใหม่ของแบรนด์ไปเลยเนาะคือสินค้าไม่ได้ใหม่แต่วิธีการขายใหม่มุมมองใหม่อย่างเงี้ยเป็นนวัตกรรมนะครับ เอาอีกอันหนึ่งนะ ที่เรามองข้ามคือกล้วยหอม สังเกตนะไปเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยมีกล้วยหอมขายนะครับสินค้าพื้นมากเลยปะ แต่ทำไมเซเว่นเอามาขายเขาบอกว่าเพราะว่ากล้วยหอมเนี่ยเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงครับในเวลาอันรวดเร็วสังเกตนักกีฬาหรือแม้กระทั่งนักร้องเนี่ยช่วงพักก็จะกินกล้วยหอมนะมันได้พลังขึ้นมานะครับแต่ปัญหาคล้ายๆแบรนด์ครับ ถ้าซื้อตามตลาดเราไปซื้อลูกเดียวได้ไหมไม่มีใครเขาขายเขาขายเป็นหวีแต่เราไม่ได้อยากกินหลายวันน่ะเราแค่อยากกินลูกเดียวอ่ะคนก็ไม่อยากซื้อนะครับ เซเว่นเห็นพอยนี้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คนไม่อยากซื้อเป็นหวีเดี๋ยวซื้อไปแล้วสุกแล้วไม่ได้กินอีกนะครับขายเป็นลูกเลยนะครับเป็นของหวานเนี่ยหรือเป็นอาหารเช้าแบบรีบด่วนลูกนึงขายเก้าบาทนะ จริงๆขายเป็นหวีถูกกว่าเยอะนะแต่ว่าคนไม่ได้อยากกินเยอะขนาดนั้น เชื่อไหมครับว่าตอนนี้ เซเว่น อีเลฟเว่น ขายกล้วยหอมได้มากกว่าวันละ หนึ่งแสน ลูกครับ เป็นสินค้าขายดีเลยนะ ก็เป็นเป็นสุดยอดวิธีคิด อีกเรื่องนึงนะครับเป็นสุดยอดนักคิดที่ที่พี่ตุ้มชอบก็คือบก.หลายจุดนะครับคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะคุณสมบัติเนี่ยก็มีบทบาททางการเมืองอย่างที่ทุกคนทราบนะครับแล้วก็ทำงานด้าน เอ็น จี โอ โดยเฉพาะมูลนิธิกระจกเงาก็ช่วยเหลือเด็กที่สูญหายตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะ คราวนี้เนี่ย เวลาจะทำให้พวก non profit อะไรพวกนี้เนี่ยนะก็ต้องมีการขอ บริจาคใช่ไหมนะครับเพราะว่าบก.รายจุดเนี่ยเขาก็จะช่วยชอบช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนคนเดือดร้อนก็ขอ เขาเรียกว่าอะไรนะ อบอกขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาเขาอยากช่วยเขาจะให้ใครเขาก็ไปโพสใน Facebook เขานะครับใช้โซเชียลมีเดียว่าอยากช่วยคนนี้ไหมถ้าอยากช่วยก็หลังไมค์ขอเบอร์บัญชี แล้วถ้าได้เงินมากพอก็จะปิดบริจาคนะครับจะได้ไม่ใช่ว่าให้เงินเยอะเกินไปนะครับ แต่คราวนี้สิ่งที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยคือความคิดใหม่ๆเนี่ยแทนที่จะระดมทุนเป็นเงินอย่างเดียวเนี่ย เขาเห็นโอกาส เรื่องของการสะสมแต้ม คือปกติคนซื้อเยอะเนี่ยก็จะได้คะแนนเยอะแล้วเอาคะแนนไปลดซื้อสินค้าหรือแลกสินค้าต่างๆได้แต่คนก็ไม่ค่อยสนใจนะ เอาตรงๆนะผมเองเนี่ยเซเว่นเนี่ยนะสะสมแต้มเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมายหรอกนะครับ คราวนี้เขาเลยขอบริจาคแต้มเลยเขาบอกว่า จะได้ซื้อของมาให้คนที่เดือดร้อนครับ เช่น เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยมันมี all member ใช่ไหม ถ้าบอกสมาชิกเราเราจะได้แต้มแล้วก็ไปแลกของซื้อได้แต่เชื่อไหมอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าอ่ะคนจำนวนมากไม่ได้ใช้แต้มอันนี้บางคนก็ขี้เกียจสมัครเป็นสมาชิก all all member คุณสมบัติก็เลยขอบริจาคเลย เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนแต้มเหล่านี้เป็นอาหารสำหรับเด็กครับ ถ้าเวลาซื้อของใน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยพี่ตุ้มก็พูดเลยนะก็ประชาสัมพันธ์ผมก็ช่วยช่วยอีกทางก็แล้วกันนะ พอเด็กถามร้านเด็กในร้านถามเบอร์ all member เนี่ยบอกเบอร์มูลนิธิกระจกเงาไปฮะ ศูนย์ หก สาม เก้า สาม หนึ่ง หก สาม สี่ ศูนย์ อีกทีนะ ศูนย์ หก สาม เก้า สาม หนึ่ง หก สาม สี่ ศูนย์ คือเราแค่บอกเบอร์ไปเนี่ย ไอ้ไอ้แต้มมันจะเข้าไปที่มูลนิธิกระจกเงา คราวนี้พอได้แต้มมาเยอะเนี่ยมูลนิธิกระจกเงาก็จะเอาคะแนนเนี้ยไปแลกของ แลกของไปทำอะไรครับ เอาไปบริจาคครับ เอาไปเขาบอกได้เป็นคันรถเลยนะ ได้เป็นคันรถเลยนะครับ บอกเป็นกองทุนน้ำนมเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ประสบภัยโควิดนะครับเขาพี่ตุ้มบอกว่าผมเชื่อว่ามีเด็กเป็นร้อยนะ ที่ ที่ได้หนึ่งอิ่มจากกล่องนม อย่าลืมนะ ลองลองท่องเลขนี้ไว้ ศูนย์ หก สาม เก้า สาม หนึ่ง หก สาม สี่ ศูนย์ เขาบอกจะเป็นการซื้อของที่มีความสุขมาก อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมเล็กๆ ซึ่งผมว่าทำได้ง่ายด้วย แทนที่จะบอกว่าโอนเงินมาบริจาคให้เอ่ออะไรนะ มูลนิธิกระจกเงานะนู่นนี่นั่น เราก็แหมโอนทีก็กดหลายรอบเหลือเกิน เราจะโอนอะไรทุกวัน แต่เซเว่นเนี่ยถ้าเกิดเราไปอยู่แล้ว ไม่ได้มีอะไร คือไม่บอกเบอร์ เราก็จ่ายเท่าเดิม บอกเบอร์แล้วก็จ่ายเท่าเดิมใช่ป่ะ ก็บอกเบอร์ให้เขาเอาเงินไปบริจาคด้วยไม่ดีกว่าหรอนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ อีกบทหนึ่งที่ชอบนะ เป็นบทที่สอนเรื่องความล้มเหลวนะครับ ชื่อบทชื่อว่ากุญแจที่ซ่อนอยู่นะ ในเรื่องมีมีเรื่องราวมากมายนะ แต่ว่าผมอันนี้ผมขอตัดมาเฉพาะเคสของคุณบก.ลายจุดเหมือนเดิมนะครับ คุณสมบัติบุญงามอนงค์เนี่ย เขาเล่าถึงเพื่อนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังล้มเหลวนะครับ แล้วคุณสมบัติก็บอกว่า เวลาที่ผิดพลาดหรือล้มเหลวเนี่ยเขาจะเอาเป็นเอาตายว่าอะไรทำให้ล้มเหลว และตบท้ายว่าในกองของความล้มเหลวมักมีกุญแจดอกเล็กๆตกอยู่ในนั้นเอาไว้เปิดประตูความสำเร็จ คือมันล้มเหลวอะแต่ในกองนั้นเนี่ยในกองนั้นเนี่ยมันมีกุญแจอันหนึ่งที่เอาไว้เปิดประตูความสำเร็จ ซึ่งเขานึกพี่ตุ้มนึกถึงคำพูดของเอดิสันที่บอกว่า หมื่น ครั้งที่ล้มเหลวคือ หมื่น ครั้งที่ไม่ควรทำ นะครับ ก็มันคือการตัดทอนความเป็นไป ไม่ได้ออก ยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยมันจะเหลือทางที่เป็นไปได้ไม่กี่ทาง นั่นคือกุญแจดอกเล็กๆในกองขยะความล้มเหลว ผมขอต่อยอดเรื่องนี้ให้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมติดเกมเกมหนึ่ง ผมว่าหลายคนคงเล่นอยู่เหมือนกันชื่อ Wordle Wordle เนี่ยสะกดนะ ไปเสิร์ชดูได้นะ W O R D L E Wordle Wordle เนี่ยเป็นเกมเกมให้ทายคำภาษาอังกฤษ มันจะมีคำที่มีตัวอักษรแค่ ห้า ตัว เวลาเราทายเนี่ย มันจะบอกว่าตัวไหนผิด ตัวไหนถูก และตัวไหนถูก และถูกตำแหน่งด้วย คราวนี้เวลาทายเนี่ย มันจะมีบางครั้งนะครับที่เราทายไม่ถูกเลยสักอัน มีนะครับ ครั้งแรกก็ไม่ถูกเลย ถามว่าไม่ถูกเลยล้มเหลวไหมอู้ซุปเปอร์ล้มเหลวนะการทายการทายครั้งนั้นมันไม่ถูกเลย ครั้งที่สองทายอีกก็ไม่ถูกอีก ผมเคยถึงสามครั้งเลยนะ ครั้งที่สามทายก็ไม่ถูกครับสามครั้งรวดนี่ทายไม่ถูกสักตัวแปลว่าสิบห้าตัวอักษรผมทายผิดหมดเลย แต่เวลาทายมันต้องเป็นเป็นคำด้วยนะ ไม่ใช่ทาย A B C D E อย่างนี้ไม่ได้นะ มันจะต้องทายที่มันเป็นคำที่มีความหมายนะ ปรากฏครั้งที่ สี่ ถูกเลย คนบอกอาจารย์ก็อาจารย์ไม่ถูกมา สาม ครั้งแล้วครั้งที่ สี่ อะไรโดนบันดาลใจให้อาจารย์ตอบถูก มันไม่ใช่โดนบันดาลใจครับไม่ใช่ฟลุกด้วย เพราะผมตัด choice ไปได้แล้ว สิบสาม ตัวอักษร สิบห้า ตัวอักษรไม่ใช่ สิบสาม เพราะว่า สาม ครั้งมันไม่ถูกเลยไง ไอ้การไม่ถูกนั่นคือความก้าวหน้านะ เพราะผมผมคงไม่ทายตัวตัวอักษรเดิมที่มันรู้อยู่แล้วมันไม่ถูกใช่ไหมเพราะนั้นไม่ถูกไป สิบห้า ตัวมันเหลือไม่กี่ตัวหรอกครับ ที่มันจะถูกได้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบหก ตัวอักษร แล้วมันต้องมีสระด้วย นะบางสระตัดไปแล้ว สาม สาม สี่ สี่ สระเนี่ยมันเหลือสระเดียวแหละ เพราะตัวอักษรก็มี A E I O U อ่ะ A ไม่มี E ไม่มี I ก็ไม่มี O ไม่มีก็มีแต่ตัว U ตัวเดียวอ่ะเราเราผสมกันแป๊บเดียวเราก็ได้แหละนะครับ อันนี้คือความหมายคล้ายๆกับที่เมื่อกี้บทนะว่าความล้มเหลวเนี่ยมันคือการตัดทางที่มันไม่ work ออก เพราะฉะนั้นมันจะเจอกุญแจอยู่คือไอ้สิ่งที่มันจะ work นั่นเอง อีกเรื่องก็เป็นเรื่องประทับใจเป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬาเหมือนกันนะพี่ตุ้มนี่เชียร์แมนยูนะเชียร์ทีมเดียวกับผมเลยนะก็ก็ชอบนะครับชอบกีฬาฟุตบอลนะชื่อมองจากบนฟ้าแต่ว่าเป็นเรื่องของเลสเตอร์นะ ทุกคนก็รู้นะว่าเลสเตอร์เนี่ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นเทพนิยายเลยแหละนะครับคือโอกาสที่จะทำแบบหนึ่งต่อ ห้าพันน่ะเขาบอกหนึ่งต่อ ห้าพัน นี่มันยากขนาดไหนรู้ป่ะ คือ อัตราต่อรองมันมันยากกว่าเอลวิสเพสลีย์ ดารานักร้องชื่อดังยังมีชีวิตอยู่อ่ะ อันอันนั้นเราก็รู้ว่าไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมแต่เขาบอกไม่แน่นะอาจจะยังมีชีวิตอยู่เขาก็มีอัตราต่อรองมาแต่โอกาสที่เลสเตอร์ในฤดูกาลนั้นจะได้แชมป์เนี่ยคือน้อยกว่านั้นอีกนะครับแต่ก็ทำได้ แต่มันมีอยู่ถ้วยหนึ่งที่เลสเตอร์ไม่ได้มาตั้งนานแล้วก็คือถ้วย เอฟ เอ ครับ สุดท้ายเนี่ยเลสเตอร์เนี่ยก็ โดนยิงนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ แต่ว่า เอ้ยไม่โทษทีเลสเตอร์เนี่ยยิงนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ แต่ว่าโดนเชลซีบุกหนักแต่ว่าสุดท้ายก็ช่วยไว้ได้คือคือคืออุดอุดอยู่อะเอาเป็นว่าเลสเตอร์ชนะ แล้วก็เป็นแบบ คนก็ประทับใจมากแล้วแล้วนักเตะทุกคนก็จะเรียกว่าอะไรนะรัก อดีตประธานก็คือคุณวิชัยศรีวัฒนประภามากแล้วก็ปัจจุบันก็รักคุณต๊อบอัยวัฒน์มากๆนะครับซึ่งเป็นลูกชายของคุณวิชัยเนี่ยนะครับก็ เจอแล้วเขาบอกว่าไม่ไม่มีมีไม่กี่ครั้งในประวัติศาสตร์บอลอังกฤษนะครับที่ ผู้จัดการทีมจะให้สัมภาษณ์ก่อนการแข่งขันว่าจะคว้าแชมป์เพื่อเจ้าของสโมสร มีแต่คว้าแชมป์เพื่อแฟนบอลเพื่อนู่นเพื่อนี่แต่นี่คือจะคว้าแชมป์เพื่อเจ้าของสโมสรนะผมจำได้นะมีคลิปเขาเรียกคุณอัยวัฒน์ไปไปไปชูถ้วยเลยนะทุกคนก็รักนะแฟนบอลก็รักอะไรเงี้ยนะครับ แต่มีเรื่อง side story อันหนึ่งที่น่าสนใจคือ มีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาชื่อเซชิลแองเจลนะครับ มีแฟนชื่อมาร์กาเร็ตแองเจลนะครับเป็นแฟนเลสเตอร์มานานมากเชชิลเนี่ยขอมาร์กาเร็ตแต่งงานในปี หนึ่งเก้าสี่แปด นานจริงนะครับนานจริงนะครับตอนนั้นไม่มีเงินซื้อแหวนมั่นแต่มีคำสัญญาว่าถ้าเลสเตอร์ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพจะหาแหวนมั่นมาให้ หนึ่งเก้าสี่เก้า เลสเตอร์ชิงเลย แต่ก็ไม่ได้นะครับ คำสัญญากึ่งกึ่งกึ่งพูดเล่นนะนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ชิงก็ไม่ได้ หนึ่งเก้าหกสาม ชิงก็ไม่ได้ หนึ่งเก้าหกเก้า ชิงก็ไม่ได้ นะครับ เขาก็บอกว่า สุดท้ายเหมือน give up แล้วล่ะนะครับนะหนึ่งเก้าหกเก้า ตอนนั้นมาร์กาเร็ตอายุ สี่สิบสี่ เนาะ เอ่อห้าสิบสอง ปีหลังจากการเข้าชิง หนึ่งเก้าหกเก้า เนี่ยเลสเตอร์ทำได้ครับ ตอนนี้มาร์กาเร็ตอายุ เก้าสิบหก ปีนะครับ แต่เสียดายที่ สามีคุณเชชิลเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วนะครับ แต่ลูกเขานะก็ทำหน้าที่แทนคุณพ่อก็ซื้อแหวนไปให้คุณแม่นะครับ ก็เป็นแหวนในยุค หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เลยครับ ก็เป็นเรื่องเรื่องราวดีๆ เขาเรียกแหวนวงนี้ว่ายูรินะ เป็นชื่อของยูริติเลอร์มองคนที่ยิงประตูชัยให้กับเลสเตอร์นะครับ คราวนี้เลสเตอร์ทราบนะก็ทำเซอร์ไพรส์ส่งอลันเบิร์ชนัลอดีตตำนานนักเตะเลสเตอร์ไปหามาร์กาเร็ตที่บ้าน พร้อมกับถ้วย เอฟ เอ คัพและเสื้อเลสเตอร์ ที่มีลายเซ็นนักฟุตบอลทุกคน การเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพสำหรับนักฟุตบอล ทุกคนได้ชูถ้วยในสนามและเหรียญรางวัล แต่สำหรับแฟนอย่างมาร์กาเร็ตเธอได้แหวนมั่นครับ เขาบอกว่าเชชิลที่มองตรงจากท้องฟ้าคงดีใจที่ลูกชายช่วยเขาได้ทำตามสัญญานะ ถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลา เจ็ดสิบสาม ปีก็ตาม ก็เป็นเรื่องซึ้งๆนะ เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แบบ ฟังดูแล้วก็ มันก็เป็นเรื่องดีๆในจิตใจนะครับ ก็หนังสือเหมือนเดิมนะ ผมว่าใครอ่านงานพี่ตุ้มแล้ว เอาเป็นว่าถ้าชอบก็แนะนำอยู่แล้วนะครับ พี่ตุ้มก็ไม่เคย เอ่อ เขียนแล้วทำให้ผมผิดหวังนะ ไม่ไม่เคยมีผมติดเลยแหละนะครับ แต่ว่าเอาอย่างที่บอกก็ต้องบอกเอ่ยเอ่ยเขาเรียกออกตัวไว้ก่อนว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องชอบนะ เพราะว่าสไตล์ใครสไตล์มันเนี่ยบางคนว่าไม่เห็นชอบเลยก็เข้าใจได้นะครับ หนังสือนะ สิ่งที่เคยมองแต่ไม่เคยเห็นหนุ่มเมืองจันทร์แล้วรูปเออผมพูดนิดนึง รูปในหนังสือเล่มนี้เนี่ย คุณหนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยเอามาจาก คุณพิชัยแก้ววิชิตเนาะคุณพิชัยแก้ววิชิตก็เป็นคนที่จะเรียกว่าเป็นโมไซค์รับจ้างนะครับ แต่เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็ลง Instagram อะไรเงี้ย แล้วก็ปรากฏว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับ มีคนติดตามรูปของคุณวิชัยเยอะมากนะครับ ผมว่ารูปสวย แล้วในรูปเนี่ยก็จะมีคำคำคมๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ชื่อคุณพิชัยนะ คุณพิชัย ก็ลองไปไปคุณพิชัยแก้ววิชิตนะ ลองลองไปดูรูปในหนังสือเล่มนี้ด้วยก็ได้ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.